またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
นั่นไงล่ะที่ทำการพ่อบ้าน พ่อบ้านพำนักอยู่ที่นั่นแหละ
หืมโอ้โห
ตอน การอยู่พร้อมหน้า การเดินทาง
บรรยากาศมันอึมครึมยังไงไม่รู้แฮะ
ใช่แล้ว คิดว่าเขาคงไม่เต็มใจต้อนรับเราสักเท่าไหร่ละ
คานาเรีย
ค่ะ
ไปได้ละ
ค่ะ คิดว่าเขาคงจะไม่มาหาเรื่องเราหรอกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญน่ะพวกนี้เป็นมือโปรต้องฝีมือเหนือกว่าแม่หนูนั่นแน่นอน
ไม่ว่ายังไงก็ควรเตรียมพร้อมเอาไว้นะ ฮะ
ฮะ
เมื่อวันก่อนต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ คุณผู้หญิงสั่งมาว่า ให้พวกเรานะ่ะต้อนรับพวกคุณทั้งสามคนอย่างสมเกียรติ
คนที่รับโทรศัพท์นี่
เราเตรียมเครื่องมือปฐมพยาบาลไว้ให้แล้วเชิญข้างในเลยครับ
แต่ที่สำคัญคิรัวล่ะ รีบพาเราไปเจอกับคิรัวเร็วเข้าเถอะน่า
คุณคือคุณกรณ์ใช่ไหมครับ ผมได้ทราบทุกอย่างจากคุณผู้หญิงแล้ว เชิญทุกคนด้านในเลยครับ คุณผู้หญิงครับพวกนั้นมาถึงแล้วครับ ครับ ครับ งั้นเหรอครับ ตกลงตามที่สั่งครับถ้าอย่างนั้นราตรีสวัสดิ์นะครับ
อ๋อ
ฮะที่นี่เป็นที่พักของพ่อบ้านงั้นเหรอ
ครับเชิญพักผ่อนตามสบายนะครับ
จะให้พักผ่อนตามสบายที่เนี่ยเหรอพวกเราไม่อยากจะเสียเวลาอยู่ที่นี่นานนักหรอก
ถ้าเป็นเรื่องนั้นคุณโกโต้กำลังติดต่อไปทางเครือข่ายแล้วนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ
คุณกรณ์ครับบาดแผลเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเขายังชั่วแล้วล่ะฮะ
งั้นเหรอครับ ขอโทษที่เพิ่งแนะนำตัว กระผมชื่อโกโต้เป็นหัวหน้าพ่อบ้านถ้าหากว่าขาดเหลืออะไรก็บอกกระผมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณในความมีน้ำใจแต่ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อมาพบคิรัว ถ้าว่าเป็นไปได้เราก็อยากจะพบกับเขาให้เร็วที่สุดช่วยนำทางไปหน่อยได้ไหมครับ
ไม่จำเป็นหรอกนะครับ
หา
ฮะ
เออฮะทำไมล่ะ
ท่านคิรัวกำลังเดินทางมาที่นี่ครับ
คิรัวเหรอ
พูดจริงๆนะ
ครับกรุณารออีกสักครู่เถอะนะครับ
ใช่โย ในที่สุดจะได้เจอกับคิรัวแล้วอ่ะ
<laughs> พอเห็นหน้าเราหมอน่าจะทำหน้ายังไงนะเนี่ย
ว่าแต่ว่า
ฮะ
อืม
นั่งรอเฉยๆมันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ กระผมก็เลยมีเกมอยากจะชวนให้เล่นนะครับ
เกมเหรอฮะ
ครับ เป็นเกมสนุกๆไม่มีอะไรแอบแฝงหรอกครับ ก็เอาเป็นว่าถือเป็นการต้อนรับจากพวกเรา กระผมเลยอยากจะชวนเล่นเกมคลายเครียดนะครับ
อืมก็ได้ฮะ
งั้นเริ่มเลยนะครับ
เหรอ
ฮะ
นะฮะ
อ๋อ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
หืม
เออ
โอ้โห
เอาละ เหรียญอยู่ที่มือข้างไหนครับ
อืม
อืมอืม
อืม อืม
มือซ้าย
มือซ้าย
เก่งมากครับถ้างั้นคราวนี้ผมจะให้เร็วกว่านี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เอาละข้างไหนกันแน่ครับ
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเร็วไปหน่อยนะ
แต่ว่าเราก็ยังมองทัน
อืม
ข้างซ้ายอีกครั้งหนึ่ง
ข้างซ้ายอีกครั้งหนึ่ง อ่ะฮะ
หา
เฮ้ยผิด
อืม
อ่า
อ๋อ
อืม
ฮะ
เก่งมากครับยอดเยี่ยมจริงๆ
เฮ้ยโถ่เอ้ย <laughs> ของแบบนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกนะ
ถ้างั้น ต่อไปจะเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ
เอาจริงเหรอ งั้นเออที่ผ่านๆมานี่
ก็เป็นแค่การอุ่นเครื่องนะครับพร้อมนะครับ งั้นจับตาดูให้ดีๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เนาะ
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โห
ฮะ
เอาละ ข้างไหนครับ
เออเอออืม รอบนี้รู้สึกจะไม่มั่นใจเลยแฮะ
รีบๆตอบมาสิครับ ทีนี้จะเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ
เอาจริงเหรอ
ครับ ถ้าหากว่าตอบผิด ก็ต้องเอา
นะฮะเอาไปว่าออก
ฉันน่ะ รู้จักท่านคีรัวมาตั้งแต่ท่านคีรัวเกิด มีความรู้สึกกับท่านเหมือนกับเป็นพ่อแม่คนหนึ่ง ขอบอกตามตรง ฉันละเกลียดพวกแกที่จะมาแย่งท่านคีรัวไป ขวาหรือซ้าย อ้าว ว่าไง ตอบมาสิ
อืมอืมอืมหนักใจ เออครับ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 
ข้างซ้าย
ฮะ โอ้โห
อ๋อ
บี้สะเละเลย
ตอนที่คุณผู้หญิงโทรมาเสียงท่านเหมือนจะขาดใจให้ได้ ท่านคงจะตัดใจสั่งลาท่านคีรัวด้วยความปวดร้าวใจแต่ว่า ฉันยอมไม่ได้ เราจะมาตัดสินกันจนกว่าท่านคีรัวจะมาถึง ฉันจะตัดสินพวกนายด้วยวิธีการของฉัน พวกแกไม่มีสิทธิ์คัดค้าน
นี่พวกแก
ฮะ
อย่าขยับเลย ขืนขยับอีกนางนั่นต้องขอขากระเด็นแน่เลย นางนั่นมันทำงานไม่ได้เรื่อง ไม่มีประโยชน์ อยู่ต่อไปก็ไร้ความหมาย
ก่อน
ฟังนะ จากนี้ไปถ้าตอบผิดก็ต้องเอาทีละคนนะ ก่อนที่ท่านคีรัวจะมาถึงถ้าพวกแกเอากันทั้งสามคน ฉันก็จะบอกท่านคีรัวว่าพวกแกน่ะกลับไปก่อนแล้วไปที่ที่จะไม่มีวันได้พบกันอีก
เออฮะ
นี่
อืม
เอาละจะเริ่มแล้วนะ
คิดว่าล่ะ
โอ้ปาก พวกแกอุตส่าห์เอาชีวิตรอดมาได้ถึงที่นี่ แต่ว่า มาเจอฉันในวันนี้ก็ถือว่าพวกแกถึงฆาตแล้ว
ตกลง งั้นเรามาเริ่มกันเลย
อ๋อ
เร็วมากเลย
มีเป็นพันมือ
เร็วขึ้นตั้งหลายเท่าตัวนี่ เราจับจังหวะการเคลื่อนไหวของมันไม่ได้เลย
ไม่ได้การเร็วเกินไปมองไม่ทัน
เอาละมือข้างไหน
เออ
เออเออ
อ๋อ เออ
ตั้งหกในตานะเนี่ย
เออไม่รู้จริงๆเลย
อ๋อเหลือห้า
ไม่ต้องมาทำเป็นทวงเวลา ต้องตอบภายในสามวินาที หนึ่งวิ สองวิ สามวิ เอาเชือดคอนางนั่นซะ
โอเค ช้าก่อนข้างซ้าย
แต่ฉันว่าข้างขวา
ฉันก็เหมือนกันน่ะ
อ้าวแล้วเออเออฮะ
เริ่มแรกเอาแค่คนเดียว
เอ้ย ช่วยทีนะก่อนคุราปิก้า
ต่อเลยนะ
ไม่ไหวมองไม่เห็นเลย
มือข้างไหน
ฉันขอเลือกข้างขวา
งั้นฉันเลือกข้างซ้าย
<laughs> ถึงจะเลือกเดากันคนละข้างเพราะหวังว่าจะฟลุกแต่ยังไงก็ต้องมีคนเอาเพิ่มอีกเป็นสองคน ที่ถูกคือมือซ้ายนี่ และทีนี้ก็เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก่อน
งั้นก็ต้องเห็นทีต้องใช้สัมผัสที่หกของนายแล้วล่ะก่อน
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนฮะ
ว่าไง โถ่เอ้ยใครจะทวงเวลาใช่ไหม งั้นฉันจะฆ่านางนี่แล้วนะ
ไม่ใช่ฮะเอออยากจะขอยืมมีดปอกผลไม้ตรงนั้นหน่อยได้ไหมฮะ วางใจเถอะฮะ ผมไม่ทำวู่วามหรอก
เอาอย่างนั้นก็ได้
งั้นเหรอกรีดเลือดที่คั่งอยู่ออกนี่เอง
ทำไมถึงปล่อยให้มันเข้ามาได้
เพราะคุณกรณ์น่ะบอกว่าจะมาที่นี่เพื่อจะมาหาท่านคีรัวเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ
ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัว ทำไมถึงได้จงใจพามันมาที่นี่ เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟแท้ๆเลย
เพราะว่าพวกเขาน่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆคุณกรณ์น่ะ
หืม
เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นเพื่อนกับท่านคีรัวจริงๆ ฉันก็เลยยอมพาคุณกรณ์มาถึงที่นี่ เอาละ โอเคทีนี้เห็นชัดแล้ว เริ่มต่อได้เลย
เอาแล้วนะ อยู่มือไหน
อยู่มือซ้าย
แล้วถ้าเกิดเจ้ากรมันตอบผิดล่ะ
เราก็เอากันทั้งสามคนยังไงล่ะ
เหรอ
เออ
ฮะ เออโล่งอก
ฉันยอมแล้ว ถ้างั้นมาดูแบบนี้กันบ้าง
ฮะ
เหรอ
โอ้ยหกมือโธ่
เอาละ มือไหนดี
เฮ้ยกก่อน
<laughs> มันอยู่ที่คนที่อยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมฮะ
เออเออ
อะไรเหรอ
จริงๆเหรอ
ยอดเยี่ยมมาก
แม่ยอดยอดจริง
โอ้
รู้ได้ไงเนี่ย
ยอดเยี่ยมมากครับ
เก่ง
ฝีมือไม่เลวเลยฮะ
เก่งมากเลยนะเจ้าหนู
ใช่เก่งมาก
นี่โกโต้
ฮะ คิรัว
หืม
เอาละครับรบกวนเวลามามากพอแล้ว งั้นผมคงจะต้องขอตัวก่อนแต่ว่าก็เป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีจริงๆเลยนะครับ
แปลว่าที่เล่นเมื่อกี้นี้ก็เพื่อสร้างความสนุกสนานอย่างเดียวเอง
ครับ
จ๋า นี่มันป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยแหมพวกนายมาชวนเล่นซะลืมเวลาเลย แต่ก็ทำให้หายเซ็งได้เหมือนกันนะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อะไรเล่าไม่ต้องหรอกขอโทษขอโทษอะไรเนี่ย
เลิกครับ
ฮะคิรัว
ก่อน ไม่ได้เจอซะนานขอบใจที่อุตส่าห์มา ไปโดนอะไรมาหน้านายดูไม่จืดเลย
หน้านายก็เหมือนกันน่ะ
แล้วนั่นมาด้วยกันเหรอเออคุราปิก้าเลียวเลียว
เอ้ยเลโอลีโอ
ดูมันสิ
เออจริงสิยังไงพวกเราก็รีบไปกันเถอะนะจะไปที่ไหนก็ได้ฉันไม่เกี่ยงหรอก
ทำไมอะ
ขืนยังอยู่ที่นี่เดี๋ยวแม่ก็ตามมากวนใจอีกอะสิ เออจริงสิโกโต้
ครับ
ฟังนะ ไม่ว่าแม่ฉันจะว่ายังไงอ่ะห้ามตามฉันมานะ
ตกลงครับท่านเชิญได้เลยครับ อ้าวทุกคนไปเตรียมออกเดินทางได้
ครับครับ
งั้นเราก็ไปกันเลยนะก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ คุณคานาเรีย ไม่ต้องห่วงคิรัวเขาหรอกนะ
เอ๊ะ
ค่ะ ต้องรบกวนด้วยนะคะ
อย่ามากเรื่องเลยนะรีบๆไปเถอะ
เอาไปพวกเราออกไปได้แล้ว
คานาเรีย
ค่ะ
ไปทำงานสิ
เออ อ๋อค่ะ
ท่านคิรัวเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรแล้วโกโต้ลืมแล้วหรือไงบอกแล้วอย่าห้ามฉันอะ
เอาครับคานารีต่างหากแล้วครับ
ท่านคิรัวค่ะ นี่ค่ะ
ช่างมันเถอะ คานาเรียก็ช่วยเก็บไว้ให้หน่อยแล้วกันฉันไปนะ
เอ่อ ตกลงค่ะท่าน คุณโกโต้ฮะ
มีอะไรเหรอครับ
ถ้าคิดว่าไม่อยู่แล้วอ่ะคงจะว้าเหวสินะฮะ
ไม่หรอกครับกระผมเป็นพ่อบ้านไม่มีความรู้สึกใดๆเกินเลยต่อเจ้านายอยู่แล้วล่ะครับ
เฮ้ยโกหกหน้าตายเย้
ก้อนคุง
ฮะ
อ่ะ อยู่ข้างไหน
ข้างซ้ายไม่ใช่เหรอฮะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
ใช่ มันเป็นกล ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป โปรดระวังตัวด้วย ผมต้องฝากดูแลท่านคีรัวด้วยนะครับ
ใช่ฉันก็เคยโดนต้มซะเปื่อยพอเขาเฉลยเคล็ดลับให้ดูมันง่ายจนน่าโมโห
ก็คงจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมะ <laughs> มือไหนเอ่ย
มือไหนเหรอ ก็มือซ้ายไม่ใช่เหรอ
อืม
เอ๊ะ ทำไมอ่ะนี่ทำยังไงล่ะ
สรุปก็คือว่าหมอนั่นเนี่ยมีเหรียญอยู่ทั้งสองมือ ซ่อนเหรียญเอาไว้ในมือขวา แล้วก็โยนเหรียญขึ้นข้างบน ใช้มือซ้ายรับเหรียญโดยจงใจให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นไงล่ะ และตอนที่ถามว่ามือไหนก็อาศัยจังหวะเลื่อนกำปั้นขึ้นมาระดับสายตาฝ่ายตรงข้าม แล้วค่อยๆปล่อยเหรียญลงในแขนเสื้อยังไงเล่า
อ้า
และที่เหลืออยู่ก็คือเหรียญในมือขวาเท่านั้นเอง
ถูกต้องแล้วล่ะ
น้อยมันน่าเจ็บใจชะมัด
เอาเหอะเขาคงจะใช้เทคนิคเนี้ยเฉพาะครั้งสุดท้ายเท่านั้นถึงจะเป็นแค่เกมแต่ก็โกโต้เขาไม่ชอบเล่นขี้โกงแล้วนะ
อืมนั่นน่ะสินะ คิดว่า
หืม
คุณโกโต้น่ะเขาเป็นคนดีใช่ไหม
ทำไมคิดงั้นอ่ะ
หืมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะดีหรือไม่ดีฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ยังไงฉันก็เกลียดหมอนั่นอยู่ดี
กะแล้วเชียวแต่ตอนเขาโมโหน่ากลัวชะมัดเลย
ไม่หรอกนะเห็นเขาทำหน้าดุๆแบบนั้นก็เหอะแต่จริงๆเขาใจดี
เอ๊ะ แต่ก็ดีใจจังเลย
อะไรเหรอ
ที่ได้เจอคิรัวอีกง่าย
โถ่นึกว่าเรื่องอะไร
ก็ฉันนึกว่าเราจะไม่ได้เจอกันซะแล้วอะสิ
ที่จริงอะฉันก็นึกว่าจะไม่ได้เจอนายอีกเหมือนกันนะ
แต่ว่าในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันอีกนะ
ใช่พ่อฉันอนุญาตแล้วด้วยแล้วก็ไม่ให้มีใครมาตามรังควานอีกแล้วสบายใจได้เลย เราไปกันได้ทุกที่เลย
อืม
แล้วนายจะเอาไงต่อก่อน
จะไปตามหาพ่อเลยหรือว่าจะกลับบ้านเกิดล่ะ
อืมไม่หรอก ฉันจะต้องเอาป้ายเนี่ยไปคืนฮิโซกะแล้วก็ต่อยหน้ามันคืนให้ได้ซะก่อนน่ะ ไม่อย่างนั้นฉันก็ยังไม่นึกถึงเรื่องของพ่อหรือว่าคุณมิโตะทั้งนั้นน่ะ
ฮะ แล้วฮิโซกะมันอยู่ที่ไหน
อะ
อืม
ฮะไม่รู้เด
ว่าแล้ว
แต่ฉันรู้ว่ามันอยู่ไหนนะก่อน
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว ฉันได้ยินจากปากของมันเองเลย
ตอนนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่หลังจากตอนนั้น
หลังจากตอนนั้น
ใช่แล้ว หลังจากที่อบรมเสร็จฮิสุกะมันเข้ามาบอกฉัน
วันที่หนึ่งเดือนเก้า ฉันจะรออยู่ที่เมืองยอร์กชินซิตี้
เมืองยอร์กชินซิตี้งั้นเหรอ
ถ้าไปที่นั่นน่ะจะได้เจอมันเหรอ
ใช่แล้ว มันจะต้องโผล่ที่นั่นแน่นอน
แต่ว่าพูดถึงวันที่หนึ่งเดือนเก้าน่ะมันอีกตั้งครึ่งปีนี่นะ
ที่ยอร์กชินซิตี้มันมีอะไรเหรอฮะ
หาไม่เจอ
ก็งานประมูลสินค้าครั้งใหญ่ที่สุดในโลกยังไงเล่า
ใช่แล้ว วันที่หนึ่งถึงสิบเดือนเก้า จะมีการรวมของมีค่าของหายากจากทั่วโลกแม้แต่สมบัติจากราชวงศ์ก็ยังมี พวกบ้าสมบัติรสนิยมสูงจะแห่กันมาที่นี่เพื่อสนองกิเลสของตัว มันเป็นแหล่งรวมเงินทองจากทุกสกุลเลย
โจรเงามายาก็ต้องมาเหรอ
ก็อาจจะเป็นได้นะ เพราะอย่างน้อยๆพวกที่เกี่ยวข้องก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นอยู่แล้ว
งั้นคุณอาบิก้าก็
อืม ฉันคงต้องขอลาซะตรงนี้เลยนะไหนๆก็ได้เจอคีโร่อีกครั้งแล้ว และจะไปร่วมงานประมูลจำเป็นต้องมีเงินเป็นก้อนนะ
เงินเหรอ
ใช่แล้ว จากนี้ไปฉันต้องไปทำงานรับจ้างในฐานะฮันเตอร์จริงๆสักที
งั้นเหรอ
คุณอาบิก้า เราไปเจอกันอีกนะที่เมืองยอร์กชินซิตี้เนี่ยฉันจะไปแน่นอน
อืม ถ้าเกิดฉันเจอฮิโซกะก่อนหน้านั้นแล้วฉันจะรีบส่งข่าวไปบอกนายทันทีนะ
ขอบคุณมาก
แหม ถ้างั้นฉันก็ต้องขอตัวกลับบ้านเหมือนกัน
เอ๊ะ เลโอริโอด้วยเหรอ
เพราะแต่เดิมฉันตั้งใจว่าอยากจะเป็นหมอให้ได้นี่นะ และเมื่อมีการ์ดใบนี้แล้วฉันก็จะได้รับยกเว้นค่าเรียนที่แพงหูฉี่ยังไงเล่าทีนี้ฉันก็ต้องกลับไปนั่งท่องตำราแล้วล่ะนะ <laughs>
งั้นเหรอฉันคงเหงาหน้าดูแต่ก็ช่วยไม่ได้อะพยายามเข้านะเลโอริโอ
เออก่อน หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะก็เพราะว่ามีนายคอยช่วย แล้วค่อยเจอกันใหม่นะเออจริงสิไว้คราวหน้าวันที่หนึ่งเดือนเก้าที่ยอร์กชินซิตี้
อืม
เอาไว้เจอกันนะก่อน
อืม
อืม <laughs>
ต้องแยกจากทุกคนถึงจะเหงาก็จริง ต่อไปก็ต้องอยู่กับคิรัวแค่สองคนแล้ว ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะครับรับรองสนุกแน่
いいじゃんちょっと落ち込んでる僕らがいいじゃんちょっと傷ついてる僕らが季節が二人をどんなに変えてしまっても離れ離れにならなけりゃ Alright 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 間違い探し夢中になってチワワ行くとこまで行って背中向け合ってるのに本当はギュッてしたい。短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かりあっという間に Wanna stay, wanna go Like I feel Wanna stay, wanna go Like I feel.